อันนี้มันสิเกินโลอยู่นิดหน่อย
นี่ครับนี่ป้ามันจะปาดพี่น้องอุ้ยสดๆเบิ้งพี่น้องสีชมพูนะครับโอ้อมชมพูนะ หัวนมได้เลยเนี่ยชมพูเนี่ย
แม่นค่ะงัวนมงัวตัวผู้
นี่ครับซอยจุหวานจ่วยเป็นยังไง
เอาตับนำมาเลย
นี่นะครับโอ้ สดๆใหม่ๆเลยนี่ลุงมันเป็นซอยจุ
คันแท้มันยังว่าคันแท้มัน
มันแท้หมดแล้ว
อันนี้ตับยอนนะพี่น้อง นี่นะครับ
ตับมันกับเขาต้องเลือกตับที่สวยๆขายให้เขา
นี่นะครับ โอ้มันจะหวานแต่ว่า โอ้คือช้ำแต่ว่าตำนะ
ตับต้องสวย
นี่ครับ
อีก 50 บาทหาอีก50
นี่นะครับ
บาทหาหมู เดี๋ยวก็ได้ออมจะน้อย ไป300นะ
นี่บ่ชุด250 บาทป้าเนี่ย
แม่น
แม่นว่าโอ้พี่น้องคุ้มคักนะ
มันต้องเติมให้เพิ่นอีกนิดนึงคือ
นี่มีเติมอีกป๊าด
อันนี้คือมันเกินกิโลกับแถมให้เพิ่น
อันนี้
หาอีกเศษๆใส่อีก
ก็ได้หัวไปว่า50 บาทให้
เอาพอได้ขัวเนาะ
เราเตรียม300
ให้มันเต็ม 300ความต้องเลยไป2
ครับผม
ขีด
นี่นะครับ
ถ้า300ต้องโลนึงก็2 ขีดบัดนี้ก็เป็นโลนึงก็3 ขีดก็ที่เขาแถมให้เพิ่นแล้ว
นี่แล้วก็ย้อนก็เล่าขายดีเนี่ยเล่าทั้งแจกทั้งแถม
มันมีแต่พี่น้องกันมีแต่ชาวบ้านคนหูจักกันก็เลยต้องขาย
ครับ นี่นะครับ ผม ผ่านมาเส้นประทายไปสีดานะครับมาพอครับ อยู่ บ้านแถวๆบ้านเตยกระโตนนะครับ ผมกับว่าพบกับ เขียงเนื้องัวสดนะครับน้องเฟิร์นนะครับ นะครับกิโลละ250 บาทก็ถือแต่ว่า กระย้อนนะครับนะฮะถ้าผู้ใดนะครับผ่านมานะครับเส้น ประทายไปสีดากะแวะมาได้นะครับเส้นทางหลวงหมายเลข202นี่แหละครับ นะครับ ใครผ่านมากับมาแวะได้นะครับ กิโลละ250 บาทนะพี่น้องนะเดี๋ยวเบอร์โทรกะ090นะครับ3644454แล้วก็0872474451นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับป้าเจ้าของร้านนะครับ ว่าเพิ่นมีหยังนะครับ รู้สึกว่ามื้อนี้สิมาช้านะครับ <laughs> สิ้นเหลือหน่อยแล้วนะครับอ้าวสวัสดีครับคุณป้านะครับ
จ้า
ป้าซื้อหยังน้อครับ
ฮะ
น้องป้าซื้อหยังครับ
คือสุรีพร
สุรีพรนะครับ น้องเฟิร์นนี่ผู้ใดหลานบ่
ฮะ
ซื้อน้องเฟิร์นนี่
ลูกสาวค่ะลูกสาว
อ๋อลูกสาวนะครับ ป้าบอกว่ามื้อนี้ผมมาช้าโพดว่าซั่นต้องมาตอนเช้านะครับ โอ้มันขายถูกอีหลีเด้250นี่
คือกำไรมันหน่อยแต่ถามว่ามีกำไรไหมมีกำไรอยู่แต่มันน้อยมันบ่คือผู้ขายโลสองเอ้ 300
ครับผม ครับ บ่มีหรอกครับ250นี่คือถูกสุดแล้ว
ค่ะแม่นก็คือ เพิ่นผู้เพิ่นขายจริงๆน่ะเขาขาย300หรือ280
ใช่ใช่
แต่ว่าบัดนี้เลย พอดีตัวเองเขามาซื้องัว เขามาซื้องัวอยู่กับพ่อ
ครับ
ยอมขาดทุนแล้ว แต่คนที่เขามาซื้อเขาบ่มาเอาก็เลยตัดสินใจเปิดเขียง เปิดเขียงเลยเขาขายราคานี่แต่ขายมันก็มีกำไรอยู่
อ๋อ อ๋อที่มาเป็นจั่งซั้นบ่ป้า
จ้าแม่น
ครับผม
ย้อนว่าเขามาให้ราคางัวแต่ถามมาเคยเป็นแม่ค้าเนื้อบ่เคยค่ะ เคยเป็นฮอดแม่ค้าหมูเพราะว่าฉันขายหมูมาหลายปีอยู่
ครับ
แต่งัวก็ขายมาหลายปีกันแต่ว่าพอดีเขาบ่ให้เช่าบ้านฉันก็เลยเซา ฉันก็เลยเซาไอ้นั่น
อ๋อ
เลยเซาเฮ็ดหมูเฮ็ดเนื้อมาเฮ็ดหมูคือแทนนะ
ระหว่างเนื้อกับหมูอันใดขายดีกว่ากันบัดนี้ ขายเนื้อล่ะเนาะ
เนื้อขายดีกว่า
อืมทางนี้กินเนื้อดีอยู่เนาะครับเนาะ
จ้าแม่นค่ะทางนี้
ครับ
แต่ที่นี่ก็ขายถูกกว่าเขานำ
ครับ
ก็เลยขายง่าย เปิดไฟพร้อม กำไรแค่ตัวละ1,000กว่าบาท2,000
สอง ครับ
แต่มันก็อยู่ได้นะ
โอ้
บ่แม่นอยู่บ่ได้เพราะว่าเราอยู่แบบพอเพียง
พอเพียงเนาะป้าเนาะ
แล้วชาวบ้านก็ได้ซื้อกินของถูกนำของราคาถูก
ครับ บ่แม่นถูกซื่อๆเดะดีๆพร้อมแล้วเด้เห็นบ่พุ่น
จ้าแม่น
นี่ครับ
เพราะว่าของฉันนี่สดใหม่ทุกมื้อบ่มีเนื้อเก่าตกค้าง
ครับผมนี่ครับ
แบบ
เนื้อสดๆใหม่ๆเลย
มันจะไม่มีเนื้อเก่าตกค้างเพราะว่ามันขายราคาถูกคนก็เลยมาซื้อตอนเย็นนี่
นี่ครับ
ถ้ามันเหลือฮอดตอนเย็นนี่ก็ดีแล้วอันนี้มันบ่ถึงตอนเย็นจักทีมันถึงแค่นี้ล่ะ4-5 โมงก็เสร็จ
โอ้นี่ตับหย่อนตัวนี้มั้ง
ค่ะแม่นอันนี้เขาเอิ้นว่าตับต่อ
ป๊าดนี่สายผู้ใดอยากกินตับหวานนี่
มันเป็นแบบนี้
นี่แหละครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่า 30 กีบ
ส่วนแซ่บมันเลยตัวละป้า นี่30 กีบนะครับ
ถุงละ 30 กีบอันนี้ก็เป็นชุดต้มเวลาเขาเจ้ามาซื้อต้มก็ตักใส่ให้เพิ่น
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเพี้ยสดแม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะสด
นี่ครับเพี้ยสดนะครับ
เพียก็สดบ่ได้ผสมอิหยังคือหมดแล้วหมดเลย
ก็สิแม่นอยู่ล่ะเพราะว่าผมมาบ่ทันน่ะนะ
เออหมดแล้วหมดเลย
จริงๆน่ะตั้งใจว่าสิมาร้านป้าประมาณ6 โมง7 โมง
แม่นค่ะ6 โมงทัน
ป้าเพิ่นก็บอกไว้อยู่แต่ว่าผมนั่นเอาไปมาขี่ไปขี่มาเรื่อยๆมาฮอดนี่7 โมงกับ8 โมงนะครับมันมื้อนี้ป้าเพิ่นบอกว่าสิ้นขายดีเติบนะครับ นะครับเหลือแค่นี้แหละครับ
ก็มาเอาผู้ละพัน ขนาดบ่แม่นพวกแม่ค้ามาซื้อไปขายเด้เป็นชาวบ้านเขาออกมาซื้อเอง
ครับ โอ้เป็นผู้ละพันเลยเนาะ
บัดนี้ชาวบ้านก็ได้กินของราคาถูก เขาก็อยู่ได้ชาวบ้านก็เพราะว่าชาวบ้านเขามีรายได้น้อยอยู่แล้วช่วงนี้
ครับผม
รายได้ชาวบ้านน่ะน้อยเพราะว่า ชาวบ้านเขาจั่งใดล่ะแบบว่า รายได้เขาน้อยขายข้าวก็ราคาถูกจั่งซี้นะ
ครับคือว่าเนาะ
มาเจอของถูกเขาก็เลยอยู่ได้กินได้
ซี้นงัวนี่ถือว่าเป็นผมว่าถือว่าเป็นของชั้นสูงของชาวบ้านแล้วนะ มันแบบราคาแพงแล้วก็แซ่บเดะเนาะป้าเนาะ
จ้ะแม่
ครับ
เราอยู่นี่ใช้แต่งัวอายุ2 ปีลง3 ปีอย่างหลาย3 ปี
ครับ
งัวเหนียวเนื้อก็บ่เหนียวนำ คุณ
นี่นะครับลูกค้าเพิ่นมา
เอาด้าน
สั่งเนื้อเสือร้องไห้นะครับ
มันเยอะๆโอเค
นี่ครับ ป้าปฏิปาดเนื้อเสือนะโอ้ไก่หมดแล้วตอนนี้มั้ย
จ้ามันเหลือแค่นี้
นี่นะครับ โล250มันก็หมดไว้แหน่นิดนึง
แม่นค่ะ ถ้าสวยแน่ก็นอกจากขาตัวไม่ออกมา
ครับ
บางที่ที่มันเหลือจนฮอดตอนแม่บ้านก็คือขาตัวที่สองออกมา
ครับ
แต่มื้อนี้ขายแค่ตัวเดียวเพราะว่าม้วนในของบ่มีสำรองแล้วต้องออกไปซื้อใหม่
ถ้า
เราไปซื้อเองมันก็เลยขายได้ในราคานี้
ครับ นี่นะครับลูกค้ามาสั่งเสือร้องไห้นะครับ บ้านเฮามันก็จั่งซี้แหละครับขาแป๊บเดียวก็หมด นี่นะครับเพียในพุงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้100เองเนี่ย
ค่ะ100เดียว
100นะครับโอ้แน่นอนอีหลีครับ
เพราะว่า คือเพิ่นกินตามปริมาณที่ตัวเองซื้อได้แหมบ่แม่นว่าเพิ่นสิ
โอ้ราคาจับต้องได้เนาะป้าเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่นะครับ
ก็เป็นของที่ชาวบ้านซื้อได้แล้วก็ บ่ถึงขั้นว่าเขาลำบาก
ครับ
ตัวเองก็อยู่ได้พร้อมบ่แม่นว่าซื้อ บ่แม่นว่าอยู่บ่ได้เราก็อยู่ได้พร้อม
โอ้ตั้งแต่ ผมทำถ่ายคลิปมานี่ก็ ถือว่าถูกสุดเลยเนี่ย250
ค่ะ อันนี้เราก็แต่งไปเป็นเนื้อเศษ
นี่ครับป้าเพิ่นแต่งเนื้อ
เนื้อเศษก็โลนึง180
เนื้อเศษ180
ค่ะเนื้อเศษนี่180
ครับ
เพิ่นก็ไปซื้อไปทำเนื้อแห้ง
โอ้อันนี้เอาไปเฮ็ดตากแดดอะไรแต่บ้านนะ
แม่นค่ะเฮ็ดไปตากแดด
อ๋อจั่งซี้ติเขาไปเฮ็ดเนื้อตากแดด
นี่ค่ะเนื้อตากแดดที่เป็นแบบนี้อันนี้คือตากแดด โลนึงมันสิ180 บาท พวกนี้ แล้วแต่ลูกค้าอยากเลือกแบบไหน
ครับ
บางคนก็เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวตุ๋น
อันนี้ก็เครื่องต้มเนาะนี่เนาะครับ
ค่ะ
ต้ม
อันนั้นเป็นเศษต้มเขาเรียกว่าเศษต้ม
ครับ
มันจะมีทุกอย่างมันมีเอ็นแก้วมีเครื่องในมี พวกเนื้อเศษพวกที่ มันลาบบ่ได้อิหยังบ่ได้จังซี่นะ เศษซุมนี้ก็เอาไว้ท่าเขาเจ้ามาขอไปให้หมาเพิ่นไปต้มให้หมาก็แยกไปท่าเพิ่นแต่อันนี้ให้เพิ่นฟรี
นี่นะครับ
พอเพิ่นมาขอ
อ๋ออันนี้บ่ครับ
จ้ะแม่นเอาไปเพิ่นสิเอาไปให้หมาเพราะว่าเพิ่นสิ เวลาเพิ่นบ่นั่นเพิ่นก็ไปต้มใส่ข้าวให้หมากิน
ครับผม
แต่อันนี้ให้เพิ่นฟรี เพราะว่า คนที่มาขอก็ บางทีก็คนที่เขาเลี้ยงหมาตัวเองก็มักเลี้ยงหมากันก็เลยต้องให้เพิ่น
โอ้จักหน่อยก็ได้ กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วตอนนี้เนาะมัน
แม่นค่ะ
สิหมดแล้วเนาะป้าเนาะนี่
มื้อนี้บ่ขาซ้ำอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเมื่อยก็เลยต้องหมดแค่นี้
ครับผม โอ้ ครับผมเมื่อยอยู่ดอกผมว่านี่ซั่วสิแล้วงานเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดเองหมดทุกอย่างแต่ก็มีคนงานช่วยอยู่คนงานช่วยป้าอยู่
อา โอ้ลูกค้าป้าก็มามีมาตลอดเดะนี่
แม่นค่ะ
ครับ
มีมาตลอดฮอดค่ำเพราะว่าพวกข้าราชการตอนเย็นเขาสิซื้อกลับบ้านแต่มื้อนี้บ่มีเขาซื้อกลับบ้านแล้ว
ครับ ครับ เอาส่วนไหนเนาะครับลุง
เนี่ยจุเนื้อจุสดๆ
นี่ลุงได้ของแท้แล้วได้ซอยจุ นี่นะครับลุงคนสั่งซอยจุเด้อบัด
เอาจักโลโลนึง
นี่ผมจะมาเบิ่งตอนปาดเด้อพี่น้อง อ๋อโลนึงพอดีติ
อันนี้มันสิเกินโลอยู่นิดหน่อย
นี่นะครับนี่ป้ามันจะปาดพี่น้องโอ้ยสดๆเบิ่ง พี่น้อง สีชมพูนะครับโอ้อมชมพูนะ ว่านมได้เลยเนี่ยชมพู
แม่นค่ะงัวนมงัวตัวผู้
นี่ครับซอยจุหวานจ่วยเป็นยังไง
เอาตามน้ำมาเลย
นี่นะครับโอ้
จะน้อย
สดๆใหม่ๆเลยนี่ลุงมันซอยจุ
คันแท้มันยังว่าคันแท้มัน
มันแง่หมดแล้ว
อันนี้ตับยอนนะพี่น้อง นี่นะครับ
ตับมันกับเขาต้องเลือกตับที่สวยๆขายให้เขา
นี่นะครับ โอ้มันจะหวานแต่ว่า โอ้ยช้ำแต่ว่าตับมัน
ตับต้องสวย
นี่ครับ
อีก 50 บาทหาอีก50
นี่นะครับ
บาทหาหมู เดี๋ยวก็ได้ออมจะน้อย
เออ
เป็น300นะ
นี่บ่ชุด250 บาทป้าเนี่ย
แม่น
แม่นว่าโอ้พี่น้องคุ้มคักเนี่ย
มันต้องเติมให้มันอีกนิดนึงคือ
นี่มีเติมอีกป๊าด
อันนี้คือมันเกินกิโลกับแถมให้เพิ่น
อันนี้อีก
หาอีกเศษๆใส่อีก
ก็ได้บัวได้ออม
อ่ะเอาพอได้ขัวเนาะ
50 บาท ให้มันเต็ม300
ให้มันเต็ม 300เพราะมันต้องเลยไป2
ครับผม
ขีด
นี่นะครับ
ถ้า300ต้องโลนึงก็2 ขีดบัดนี้ก็เป็นโลนึงก็3 ขีดกับที่เขาแถมให้เพิ่นแล้ว
นี่แล้วก็ย้อนก็เล่าขายดีเนี่ยเล่าทั้งแจกทั้งแถม
<laughs> โอ้ยมีแต่พี่น้องกันมีแต่ชาวบ้านคนหูจักกันก็เลยต้องขายในราคานี้น่าคุ้นอยู่เด้
ครับ ขาย
อยู่ร้านพี่ถม
เออ
นี่นะครับนี่โอ้ตับเป็นตะหวานสวย
แม่น ออมแอมว่าอยู่ ออมแอมเว้าอยู่ว่าไอ้ มื้อนั้นนั่น
แม่อยู่ไทยสืบสานบัดติ
แม่นเพิ่นอยู่ไทยสืบสานนั่นพอดีว่าบ่อันเอาไปเลี้ยงหมาว่าเลยเอาเอ็นแก้วให้เป็นถุงถุงเกือบ 2 โลแม่นบ่มื้อนั้น
แม่นจ้า แม่นจ้า แม่นจ้าเดี๋ยวกินทั้งคนทั้งหมาหั่นล่ะ
เออ เอาไป <laughs> เวลาที่นิสัยแบบนี้ล่ะ
ยังว่า
แจกกันมั่วซั่วไปหมดแหละ
ถ้าเห็นหน้าแม่นี่แม่คือสิจำได้อยู่ดอกเด้อว่ะ
โอ้ เออว่าป้าคนกันเองว่ามัน
แม่นแล้วให้มื้อนั้นให้หลายอีหลี
คือแจก เอาไปให้หมาบ่ได้คิดเงินแล้ว
นี่เนาะ โอ้บ่แปลกใจหรอกเป็นหยังคือขายหมดไว้
เกือบ 2 โล
โอ้ทั้งแจกทั้งแถมอีหลีครับอันนี้นี่ครับผมมาอยู่นี่ผมสัมผัสได้เลย
เพราะว่า
ได้ให้เยอะให้แถมอีกต่างหากนะ
เราก็ขาย ให้เยอะเรา ก็ขายถือความนี่เบิ่งครับพี่น้อง
สดๆใหม่ๆแถมอีกต่างหาก
นี่ครับ
อันนี้เสือของเราให้
แม่นค่ะเสือค่ะเออ ลูกอภิถมเรามายามใดเราก็บ่ได้จักที
อ๋อเดี๋ยวถามให้
เออแล้วเอาไหมมานี่
นี่นะครับ
มีเสือเนาะ
จ้ามีเสือ นี่มันเต็มกิโลแม่นบ่ต้องแถมอีกนิดนึง
แล้วก็แถมให้เรา
แถมนิดนึงเพราะว่านี่คือคำมันสิแซ่บที่สุดคือคำที่แถม
แม่นจ้ะ
เอา
มันได้ทั้งแถมทั้งเด้อผู้ใดใจ
เออผมว่ามักหลายแต่นะ <laughs> ค
คือคำ
คำเตรียมเนี่ยแซ่บมันนะครับ
ที่แซ่บที่สุดก็คือคำที่เขาแถมให้เพิ่นนี่ล่ะ
<laughs> ครับครับ นี่พี่น้อง
ถ้าถามมามีกำไรไหมมี ยากมันก็ได้แค่เทื่อละ1,000 กว่าบาท มันกำไรบ่หลายแต่เราก็เราบ่มีงานทำแหมเราก็ต้องทำ